ถูกช่วงพอดี
ซอยผู้ใดล่ะผู้ใดซอยผู้ใดซอยคนหรือซอยผี
ช่วยด้วย ช่วยด้วย
บอกมาแล้ว
ช่วยด้วย ผมชื่อนายดวง ผมชื่อนายดวง ช่วยด้วย ไม่อยากอยู่ ไม่อยากอยู่ ช่วยด้วย ช่วยด้วย
นายด้วงมาจาก
ช่วยด้วย
นายด้วงมาจากไหนนายด้วงอ่ะ
ช่วยด้วย ช่วยด้วยมา
ไอ้คนนี้มาจากไหน
มา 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 มาโดนชน ชน รถชน ชนชน
คนที่ไหน
ศรีสะเกษศรีสะเกษ
อืม
รถชน รถชน นายดวง นายดวง
มาสระบุรีทำไม
โอ้ยโอ้ย
ฮะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
มาสระบุรีทำไม
โอ้ยโอ้ยช่วยด้วย ช่วยด้วย
ใครให้มาทำเขาฮะ
ช่วยด้วย ไม่บอก
ฮะ
ไม่บอก
ไม่บอกเขาจะช่วยได้ยังไงหลวงพ่อจะช่วยได้ยังไงไม่บอกอ่ะ
ไม่บอก
อาจารย์ช่วยไม่ได้นะไม่บอก
ใครเขาไป ทำอะไรให้
ไม่บอก ไม่บอก บอกไม่ได้
ใครไม่ให้บอก
ไม่ให้บอก
เหรอ
ช่วยด้วย
พล
ไม่อยากอยู่
ไม่อยากอยู่แล้วไม่บอกจะรู้ได้ยังไงเนี่ย
กระดาษทิชชู่นะ
ไม่อยากอยู่
กระดาษทิชชู่นะกระดาษทิชชู่
ฮะ
ไม่อยากอยู่ ไม่อยากอยู่ ช่วยด้วย ช่วยด้วย ไม่อยากอยู่ ไม่อยากอยู่ ช่วยด้วย ช่วยด้วย
ทีละคน
ใช่ออกกันนะ
ไม่มีดอกเลย ทั้งหมดเลย
น่าเอาไปยัง เอาให้กิน
อนุโมทนา
เป็นอะไร ฮะ มาทำเขาทำไมเนี่ยมันบังคับมาทำไม
บอกออก
เขาไปทำอะไรให้
อะไร
ฮะ
Yes,
จับ
Yes,
here.
โอ้ยกลัว เจ็บ กลัว เจ็บ กลัว เจ็บ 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 กลัว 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 กลัวแล้ว กลัวแล้ว ช่วยด้วย กลัวแล้ว เจ็บ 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 โอ้ย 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 โอ้ย